เด็กแต่ละคนเนี่ยความสามารถจะต่างกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นฝาแฝดเราจะทำยังไงให้เด็กสองคนนี้ได้เติมเต็มศักยภาพของตัวเองในการคิดวิเคราะห์ได้เท่าเทียมกัน ในการสร้างหลักสูตร MATHs WORLD System เริ่มจากการมองเห็นเด็กแต่ละคนที่มีศักยภาพที่ต่างกัน เราจะทำยังไงให้เด็กที่เดินเข้ามา ได้รับความรู้ออกไป แล้วก็มีศักยภาพในการคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น เราก็เลยสร้าง MATHs WORLD System ขึ้นมา MATHs WORLD System แตกต่างจากหลักสูตรคณิตศาสตร์อื่นโดยทั่วไปก็คือ เราต้องการให้เด็กแต่ละคนได้เรียนรู้ในระดับที่ตัวเองสามารถทำได้นะคะ เขาก็ต้องมา pre-test ก่อน พอมา pre-test เสร็จเด็กแต่ละคนเนี่ยความสามารถจะต่างกัน ถ้าเด็กเก่งเขาก็จะได้รับแบบฝึกที่ยากขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะท้าทายความสามารถของเขา แต่ณตรงนั้นนะคะ ก็ต้องอาศัยครูที่มีความชำนาญทางด้านคณิตศาสตร์ เป็นผู้ช่วยสอน แล้วก็แนะนำในสิ่งที่เขายังไม่ทราบ ส่วนเด็กที่อ่อนเขาก็จะได้แบบฝึกอีกแบบหนึ่งซึ่งจะทำให้เขารู้สึกว่างานเรียนคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ หลักสูตรของ MATHs WORLD จริงๆแล้ว ตอนแรกเราสร้างขึ้นมาก็คือจะมีการคิดวิเคราะห์โจทย์ คณิตก็เกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์โดยใช้รูปภาพและไดอะแกรม ถ้ามาเรียนคณิตอย่างเดียวอะมันไม่สนุก เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไง ที่จะทำให้เด็กสนุกขึ้น แล้วก็อยากมาเรียน ก็เลยเอาตัวที่เป็นฟิสิกส์ก็คือตัว K'NEX ตัวต่อค่ะเข้ามา แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการทดลองวิทย์ แล้วก็การเรียน coding coding คือการเขียนโปรแกรมสำหรับเด็กค่ะ กระบวนการของ MATHs WORLD System ก็เริ่มจากการ pre-test พอน้อง pre-test เสร็จ เราก็จะรู้ว่าแต่ละคนมีความสามารถทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราก็จะเอาแบบฝึกที่เหมาะสมกับตัวน้องค่ะ ให้เขาเรียน พอเขาเรียนได้ระยะหนึ่งประมาณ สอง เดือน เราก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ scan method ค่ะ มันจะเป็นข้อสอบที่พอน้องสอบแล้วเนี่ยก็จะรู้ถึงว่าน้องมีจุดอ่อนหรือจุดด้อยตรงไหนอีก ถ้าน้องด้อยตรงไหนเราก็จะไปเติมเต็มตรงจุดนั้นให้น้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นเด็กที่จบหลักสูตรเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความรู้ทางคณิตศาสตร์ พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่แน่นแล้วก็เต็มทุกจุดนะคะ รางวัลที่เด็กๆได้รับก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์คณิตศาสตร์นะคะ จะเป็นรางวัลราชภัฏ สสวท หรือสมาคมคณิตศาสตร์ ผู้ปกครองที่เรียนจากเราไปอะค่ะ พอลูกสอบเข้ามหาลัยได้ เขาก็จะพาลูกมาแล้วก็จะบอกว่าเป็นเพราะพื้นฐานที่นี่ลูกเขาถึงได้แบบนี้ค่ะ จะถามว่าการเรียนคณิตศาสตร์เรียนเพื่ออะไร ก็เพื่อการคิดวิเคราะห์ เพื่อที่จะนำไปใช้ในอนาคต หรือว่านำไปต่อยอดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียนในสาขาอื่นๆ อยากให้เด็กไทยอะเติบโตก็คือเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการคิดวิเคราะห์การตัดสินใจในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้เขาค้นหาข้อมูลที่ได้ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มาวิเคราะห์แล้วก็ทำการตัดสินใจ อยากจะบอกผู้ปกครองว่าการที่จะหาโรงเรียนสักโรงเรียนหนึ่งค่ะ ให้เด็กเรียนคณิตศาสตร์นะคะ โรงเรียนนั้นควรจะสอนให้เด็กคิดได้ด้วยตัวเอง คือสอนให้เด็กคิด อันเนี้ยสำคัญที่สุดค่ะ อยากจะให้น้องมีหลักการคิดวิเคราะห์โจทย์ที่ถูกต้องและเป็นขั้นตอนก็แนะนำที่ MathWorld ค่ะ